สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับร้านแทนโมบายขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะ คลิปที่ทุกคนกำลังดูนะคะ อันนี้เป็นคลิปง่ายๆเลยนะคะสำหรับการผ่อนสินค้ากับทางร้านน้องแทนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องอธิบายก่อนนะคะว่าร้านเราอยู่ไหนยังไงนะคะ ตรงนี้นะคะ ร้านแทนโมบายขอนแก่นนะคะ อยู่จังหวัดขอนแก่นนะจ๊ะ ร้านตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นในเขตอำเภอเมืองนะคะ ใครที่สนใจในการทำผ่อนสินค้าสามารถทักเข้ามาภายใต้ข้อความนะคะ ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ การผ่อนสินค้าวันนี้นะคะ เป็นในส่วนของ iPad Air หก สองร้อยห้าสิบหก จิกนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ลูกค้าทำการผ่อนพร้อมกับปากกา Pencil Pro นะคะ วางดาวในราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะคะ ส่งเดือนละ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท นาน สิบ เดือนนะคะ โดยราคาที่ส่งนะคะ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาทเนี่ย รวมการผ่อนปากกาแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้พร้อมใช้งานเลยนะจ๊ะ รุ่นนี้นะคะคือ iPad Air หก รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ ซี พี ยู เป็น เอ็ม ทู นะคะ เหมาะสำหรับกลุ่มนักศึกษาที่เอาไว้เรียนจดเลคเชอร์นะคะ หรือวัยทำงานก็สามารถนำไปใช้ได้เช่นกันนะคะ ใช้ได้หลากหลายเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของการ entertainment เอาไปดูหนัง Netflix รวมไปถึงในส่วนของการดู YouTube ได้เช่นกัน ขั้นตอนการทำผ่อนของทางร้านน้องแทนโมบายขอนแก่นนี่นะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเพียงใช้แค่บัตรประชาชนพร้อมกับเงินดาวน์ตามที่ทางร้านกำหนดนะคะ ก็สามารถนะคะ ผ่อนชำระเครื่องไปใช้งานได้เลยนะคะ ผ่อนไปใช้ไปนั่นเองนะคะ ผ่อนไปด้วยใช้ไปด้วยระหว่างเดือนได้เลยนะคะ ทางร้านนะคะจะทำการล็อก iCloud นะคะ ให้กับเครื่องลูกค้านะคะ ใช้ตลอดสัญญา สิบ เดือนเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจในการผ่อนสินค้ารุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Oppo Vivo Realme Samsung Huawei ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ หลังจากที่เราทำการล็อก iCloud เรียบร้อยนะคะ ให้บังคับใช้ iCloud ทางร้านเสร็จนะคะ แทนก็จะทำการแพ็คสินค้านำส่งลูกค้านะคะ ตัวที่ลูกค้าผ่อนนะคะ ลูกค้าท่านนี้เป็นนักศึกษานะคะ ยังเรียนหนังสืออยู่นะจ๊ะ อันนี้ผ่อนไปใช้กับการศึกษาเนาะ ซึ่งหมายความว่าอะไรคะ นักศึกษานักเรียนก็สามารถผ่อนได้นะคะ ขอให้มีอายุ สิบแปด ขึ้นไป หรือว่าได้การรับได้รับการอนุมัตินะคะ จากผู้ปกครองก็สามารถผ่อนได้เช่นกันนะคะ ให้ผู้ปกครองผ่อนให้ก็ได้นะคะ แต่ว่าแจ้งน้องแทนว่า พี่คะ หนูเป็นนักศึกษามีราคาพิเศษให้ไหมนะคะ ตัวนี้เราก็จะมอบราคาพิเศษให้กับกลุ่มนักศึกษานะคะ เป็นคนที่มีรายได้น้อยอยู่เนาะ ก็ช่วยๆกันนะคะ ก็ต้องว่าบอกว่านะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ที่ติดตามทุกคอนเทนต์ที่หนูทำนะคะ แล้วก็ สนับสนุนในการผ่อนสินค้ารวมถึงซื้อสินค้าปลีกส่งของหนูนะคะ ลูกค้าทุกคนนะคะ ใครที่สนใจ ทั้งลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่านะคะ ก็ต้องขอบคุณไว้ด้วยนะคะ ที่ทำให้หนูนะคะ ได้ มีลูกค้าดีๆนะคะ เข้ามาใช้บริการกันมากๆมายๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ